ลรอห์มานิรเราะฮีม ดุอามุสตาญาบ อี พี นี้ เรื่องราวของการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้การย้ำตัวเราเองว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เรามอบหมาย และ แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เราจะกลับใจ และก็เราก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านดุอาบทนี้บ่อยๆว่า ร็อบบะนาอะลัยกะตะวักกัลนา วะอิลัยกะอานะบะนา วะอิลัยกัลมาซีร โอ้พระผู้อภิบาลของเรา แด่พระองค์เท่านั้นที่เรามอบหมาย สู่พระองค์เท่านั้นที่เรากลับใจ และอย่างพระองค์เท่านั้นที่เรากลับไป ของเรา จากสุเราะห์อัลมุมตะฮินะห์ อายะห์ที่สี่ ให้เราได้ดุอาบทนี้บ่อยๆ หวังว่าดุอาของเราจะถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา